สวัสดีครับนกป๋าพาวิ่งนะครับ EP นี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบนะครับรองเท้าที่เรียกได้ว่าเป็นศึกสายเลือดของ NIKE เลยนะครับในโปรเจกต์ Run Fearless นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ NIKE React Infinity Flyknit 2 นะครับกับ NIKE ZoomX Invincible ครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นศึกสายเลือดของ NIKE นะครับเพราะว่าทั้ง2คู่นี้นะครับอยู่ในโปรเจกต์ Run Fearless ของ NIKE นะครับที่ NIKE เนี่ยจะพัฒนารองเท้าเพื่อที่จะให้นักวิ่งใส่แล้วลดการบาดเจ็บนะครับรวมถึงวิ่งออกมาได้เรื่อยๆนะครับและรองเท้าทั้ง2คู่นี้นะครับยังเป็นรองเท้าสาย support นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารองเท้าสาย support อยู่นะครับสองคู่นี้นะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ถ้าใครที่ยังสงสัยเลือกไม่ถูกนะครับว่าเอ๊ะตัวเองเหมาะกับรองเท้าแบบไหนนะครับวันนี้ครับผมจะทำคลิปเปรียบเทียบนะครับแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับให้ดูว่าแบบเนี้ยเหมาะกับคุณแน่นอนไปดูกันเลยครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับเจ้าตัว ZoomX Invincible ตัวนี้นะครับ รูปร่างภายนอกดูค่อนข้างจะเถอะทะนะครับแต่รู้อะไรไหมครับว่าน้ำหนักเท่ากันทั้งสองคู่เลยนะครับโดยที่น้ำหนักของ Invincible นะครับอยู่ที่295 กรัม นะครับและ ตัว Infinity เนี่ยอยู่ที่294 กรัมนะครับ stack height นะครับสำหรับของ Invincible เนี่ยคู่นี้นะครับที่ส้นสูงที่ 37 มิลลิเมตรสำหรับ Infinity เนี่ยสูง 33 มิลลิเมตรนะครับส่วนปลายเท้านะครับอยู่ที่ 28 มิลลิเมตรสำหรับ Infinity เนี่ยอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรครับทั้งสองคู่ drop 9 ทั้งคู่นะครับไซส์ 9.5 US ทั้งคู่ครับ หัวข้อต่อมานะครับเรื่องการสวมใส่นะครับสำหรับตัว React Infinity 2 นะครับมีเทคโนโลยี Flywire ด้านบนนะครับทำให้การสวมใส่ในกระชับมากนะครับเมื่อรัดรองเท้าไปแล้วเนี่ยมันโอบกระชับเท้าเข้ากับตัวรองเท้าได้ดีมากๆนะครับแต่สำหรับเจ้าตัว Invincible เนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อย stable เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นการร้อยสายธรรมดานะครับวิ่งไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะโคลงเคลงได้นะครับแต่ว่าที่ส้นเท้าเนี่ยก็ยังมีตัวแผ่นพลาสติกทั้งคู่เลยนะครับมารองรับส้นเท้าไม่ให้หลุดได้นะครับแต่ว่าส่วนปลายเท้าเนี่ยของตัว Invincible เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับเหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยใส่ได้สบายเลยนะครับแต่ของส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างหน้าเท้าเรียวนิดนึงไม่ค่อย stable เท่าไหร่นะครับจะมีพื้นที่เหลือเยอะเกินไปนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับคนที่ชอบใส่แบบ หน้าเท้ากว้างนะครับหรือว่าใส่สบายๆมีพื้นที่เหลือเยอะๆเนี่ย Invincible ตัวนี้นะครับถือว่าเหมาะกับคุณแต่ถ้าใครนะครับอยากใส่รองเท้าที่แบบกระชับหน่อยนะครับตัว Infinity Flyknit 2 ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์ครับ หัวข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการระบายอากาศนะครับสำหรับทั้งสองคู่นี้นะครับใช้เทคโนโลยี Flyknit เหมือนกันนะครับแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือตัว Infinity Flyknit 2 เป็นผ้า Flyknit ชั้นเดียวโปร่งๆเลยนะครับถักทอ Flyknit แล้วก็ตัว upper เนี่ยมีหลาย texture นะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆแต่ของเจ้าตัว Invincible นะครับจะเป็นผ้า Flyknit ชั้นบนนะครับและด้านในจะมีบุผ้าบางๆไว้นะครับเป็น2ชั้นนะครับคล้ายๆกับถุงเท้าอีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้การระบายอากาศเนี่ยทำได้ดีไม่เท่ากับเจ้าตัว Infinity Flyknit 2 นะครับวิ่งไปเนี่ยค่อนข้างจะมีการร้อนเท้าบ้างนะครับในระยะไกลๆนะครับตัวผมเนี่ยถ้าให้ผมเลือกเรื่องระบายอากาศผมเลือกที่จะใช้ Infinity Flyknit 2 ครับ แล้วมาถึงไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้กันครับคือเจ้าโฟม React นะครับที่เป็น midsole นะครับ character ของโฟม React นี่นะครับเมื่อใส่คู่นี้แล้ววิ่งไปเนี่ยจะมีอาการนุ่มและ firm นะครับวิ่งส่งแรงไปได้เรื่อยๆไม่มีการยุบไม่มีการยวบเลยนะครับวิ่งได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันที่พักไม่อยากจะต้องเน้นต้องเค้นมากเนี่ยโฟม React เนี่ยทำได้ดีนะครับตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัว Zoom X นะครับตัวนี้จุดขายของ Zoom X เลยนะครับก็คือความเบาแล้วความเด้งตัว Invisible เนี่ยเอา Zoom X มาแบบเต็มๆนะครับทำให้เวลาวิ่งไปแล้วเนี่ย feeling จะเป็นประมาณว่านุ่มแล้วก็เด้งด้วยนะครับแต่จะไม่มีการยวบนะครับจะนุ่มไปประมาณนึงแล้วก็เด้งออกนะครับวิ่งแล้วสนุกมากคู่นี้นะครับผิดคาดจริงๆนะครับตอนแรกดูจากท่าทางที่มันดูจะเทอะทะหน่อยนะครับแต่พอเอาไปวิ่งจริงๆเนี่ยสนุกมากๆนะครับถ้าเลือกในเรื่องของ midsole นะครับผมเลือกเทคโนโลยี Zoom X ครับผมชอบตัวนี้มากกว่า สำหรับเรื่อง outsole นะครับทั้งสองคู่นี้ทำการบ้านมาได้ดีมากๆด้วยความที่โฟม Zoom X เนี่ยมันเป็นโฟมที่ค่อนข้างจะเปราะบางและพังง่ายนะครับแต่ว่า NIKE เนี่ยใส่ outsole แบบเป็นยางค่อนข้างแข็งมาเลยทีเดียวนะครับวิ่งคู่นี้เนี่ยผมเอาไปวิ่งมาประมาณ100กว่ากิโลเนี่ยสภาพคือไม่มีอาการสึกเลยนะครับของ Infinity React นะครับตัว outsole เนี่ยก็ทำงานได้ดีนะครับคู่นี้เนี่ยผมใช้อยู่กับมันเนี่ยประมาณ200กว่ากิโลละสภาพก็ยังดีอยู่นะครับก็ถือว่าทนทานทั้งคู่ครับ ครับสำหรับระยะทำการของทั้งสองคู่นี้นะครับผมมองว่าทั้งสองคู่นี้เนี่ยไปได้ทุกระยะเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เดินชิวๆนะครับ5กิโล10กิโลฮาฟมาราธอนยาวจนถึง full marathon นะครับสองคู่นี้เนี่ยตอบโจทย์ก็จะเป็นสไตล์การวิ่งชิวๆนะครับเป็นรองเท้าสาย support นะครับก็พาตัวเองเนี่ยวิ่งไปจนจบระยะได้สบายๆเลยครับ และถ้าถามว่ารองเท้าเจ้าตัว Infinity Flyknit 2 คู่นี้เหมาะกับใครนะครับผมมองว่าคู่นี้เหมาะกับนักวิ่งนะครับที่ต้องการหารองเท้าสาย support นะครับ Daily Training ออกมา หลังจากวันที่เราวิ่งหนักๆมานะครับวิ่ง Speed Work มาเนี่ยวันรุ่งขึ้นอยากจะหารองเท้าสายชิลมาวิ่ง คู่นี้ตอบโจทย์ครับเพราะว่ามีการรัดกระชับที่ดีนะครับของเทคโนโลยี Flywire ให้อยู่ด้านบนนะครับรวมถึงโฟม midsole ที่เป็น React เนี่ยนะครับค่อนข้างจะ firm นุ่มหนึบนะครับ วิ่งออกไปแล้วไม่ยวบนะครับคู่นี้ตอบโจทย์มากๆครับ และสำหรับเจ้า Zoom X Invincible นะครับ คู่นี้ผมมองว่าเหมาะกับสายชิลเหมือนกัน support เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบอารมณ์นุ่มๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Heel Collar ต่างๆ โฟม Zoom X เนี่ยครับใส่ไปแล้วให้ความรู้สึกนุ่มแบบ นุ่มนุ่มจริงๆ นุ่มแบบบอกไม่ถูกนะครับ นุ่มจริงๆ เป็น ฉีก character ของ NIKE เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารองเท้าที่ ชิลๆใส่แบบสบายๆ ไม่ต้องเน้น speed ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ทั้งนุ่มทั้งเด้งด้วยนะครับ วิ่งแล้วสนุกจริงๆนะครับ ตัวนี้มันอย่าให้หน้าตามันหลอกนะครับ ดูเทอะทะ แต่ว่าวิ่งแล้วเนี่ยผิดคาด ผมเอาคู่นี้มาวิ่งแล้วสนุกมากๆผมชอบมากครับคู่นี้ ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบรองเท้าทั้ง 2 คู่นะครับที่มาจากโปรเจกต์เดียวกันนะครับ ก็เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับว่าสไตล์ตัวเองนะครับเหมาะกับรองเท้าแบบไหนนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมอยากให้ไปลองดูนะครับที่ร้าน Nike Shop หรือว่า Super Sport ทุกสาขาได้นะครับ ไปลองดูใส่ดูแล้วก็ใส่เดินใส่วิ่งดูนะครับ ทั้ง 2 คู่นี้นะครับทำออกมาได้ดีแล้วก็ตอบโจทย์รับรองได้นะครับว่าเพื่อนๆต้องชอบเหมือนที่ผมชอบครับ และถ้าเกิดใครนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับ กดไลค์ Subscribe ได้นะครับ ได้ที่ Channel นก Runner นะครับ ผมนกป๋าพาวิ่งครับ มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ